สบายดีสวัสดีกันเมื่อทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องยูเนาะมาพบกับซองน้องแฝดบอมยูมื้อนี้เนาะทุกคนเฮาบ่ได้ไปไสเนาะเฮาก็สิมาทำก๋วยเตี๋ยวกินหลังจากที่บ่ได้กินโดนๆแล้วเนาะตั้งแต่อ่าคลิปที่แล้วเนาะก็บ่ได้กินเลยเดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็จะมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินโดยโดยที่เป็นน้ำซุปน้ำซุปหั่นน่ะจะเป็นสูตรของบอมกับยูเนาะแต่บ่ฮู้ว่าทุกคนสิเอ็ดสูตรคือน้องบอมน้องยูบ่อันนี้สูตรมั่วเนาะทุกคนไปเบิ่งกันว่าเฮาสิเอาสูตรมันมาแต่ไสเนาะแล้วก็มีอีหยังใส่แด่เนาะทุกคนว่าจะอร่อยบ่เห็นน้องบอมน้องยูกินทุกคนก็ว่าถ้วยใหญ่หันจนหมดเนาะทุกคนอยากรู้ว่าน้ำซุปของน้องแฝดเอาอะไรใส่บ้างทำไมอร่อยขนาดนั้นเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะว่าสิมีหยังแด่ตอนนี้น้องบอมก็กำลังไปจอบลักไก่ของพ่อเนาะโดยต้นตอต้องมีตัวไก่เนาะทุกคนตอนนี้น้องบอมไปลักจอบเอาละเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเฮาสิได้ไก่บ่อะไรน้องบอมขโมยไก่คุณพ่อ
อย่าบอกเขานะ
ขึ้นได้เพิ่นสินา
อย่าบอกคุณพ่อนะเอามีดก็เป็นอย่างสีดำ
มีดอยู่หั่นน้องแฟดบ่มีตัวงามจักตัว
มีแต่ตัวนี้นี่แหละว่ากับว่าพี่ลึกว่าบ่งามครับพี่ตะโคงลงเลยนี่
เดี๋ยวออกมานอกพี่มาเบิ่งน้องบอมน้องบอมทำไมขโมยไก่คุณพ่อเป็นอย่างนี้
ไม่ได้ขโมยเขาเรียกว่าคุบเลย
เอาจะเอ็ดมันฟดไหมมันมันไก่แตกตื่นเด้
เมื่อกี้นี่ไก่แลเตะเลย
ไปลักไก่แล้วบ่เพิ่น
ไก่อันนี้คิดดูคิดดูคิดดูแท้คิดดูว่าเวลาเขาแบบเขาแต่งกินนะคนเขาเอาเอาของเอาเขาเขาแต่งกินเขาปะไว้แล้วเขาหันหลังเนี่ยงวกมามาไปละสามตอนแท้
แล้วเราจะเอาไก่อันนี้เนาะเอ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวของเราเนาะสูตรคือสูตรก็คือแม่นลักไก่พ่อกินะคะโอ้ยพ่อมาพ่อต้องปล่อยแน่ๆ
เขาจะเหลียวมึงเลยเอ้าเด็กน้อยเฮ็ดยังจับไก่จับจอกจอกอยู่
เดี๋ยวเราก็สิมาลกคนเนาะ
ไก่นี่กับบ่ทันฮอดปีเนาะได้แต่ประมาณเดือนปลาย
อย่าเฮอโฟดในไก่อันนั้นกินข้าวสิตื่นหั่น
นะไก่นี่ได้ประมาณเป็นเดือน
สี่ห้าเดือนแหละ
ว้าสี่ห้าเดือนที่ซ้ำนี่
เกือบหมดปีแล้วที่บอกกู
ไก่นี้ไก่ผสมไก่ต่อเนาะเป็นไก่แจ้ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เลยซ้ำนี้ตลอดเลยได้ซ้ำนี้ตลอดเลย
อืมว่าว่าบ้ามันมันก็สิใหญ่อยู่เราสิเอาไก่อันนี้ไปเอ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวเนาะมาบึ้งว่าน้ำซุป
เนี่ย อีเมียสิบด่าบ่เอาไก่อันนี้
มาบึ้งมาบึ้งน้ำซุปเนาะเฮาสิมีหยังใส่แด่น้ำซุปสูตรน้องบอมโดยที่บ่ไปห้านเนาะสูตรน้องบอมน้องยูโดยจะทำกินที่บ้านเองเดี๋ยวเฮามาลกไก่ก่อนเนาะตอนนี้
ด่าด่าด้วยกันเด้อด่าน้องอยู่ก่อนจังมาด่าน้องบอม
เพราะว่าแม่บ่ฮู้ได้ว่าเฮาสิจับไก่นี่แม่บอกให้ไปเอาไก่อยู่เฮือนแต่เฮาบ่ไป
แต่ว่าไก่อยู่เหือนมันมันแห่เฮงเอาบ่ได้นะทุกคน เวลานอนนี่ไปนอนอยู่ปลายต้นไม้หุ่นจะเอาได้
ไปไปลกคนลกคนลกคน
ไก่นี่พัด ไก่นี่พัดจับง่ายพัดคุ้นอีกได้
นี่เนาะตอนนี้น้องบอมก็คั่วไก่ไปที่หม้อเอ้ยลกคนไก่ ตัวใหญ่เติบ
ไก่อ่อน ไก่อ่อน
อืมแท้เอ้ยหาก็ได้เท่าเดินนึงกับตัวใหญ่
ไก่อ่อนแล้วนะนาง
กับตัวใหญ่เติบเนาะบอมเนาะ
เนาะ
เดี๋ยวน้องบอมมาน้องบอมคั่วเนาะเฮาก็สิมาปรุงเครื่องใส่น้ำซุปเนาะว่าสิมีหยังใส่แด่เนาะโอ้ยหิวแล้วตอนนี้
หิวข้าวมากเลย
ว้าวทุกคนท้องฟ้า สวยมากๆเลยค่ะทุกคนนี่โอ้แบบว่าพายุเนาะเป็นแบบหน่วยพายุ
ถ้าอยู่ถ้าอยู่หน้าน้ำนี่คือสิงามเนาะ
แบบหน่วยพายุขึ้นเลย คักขนาดรู้ไหมเป็นสีแบบนี้เนาะตอนนี้ดาวก็เริ่มออกแล้วนี่เห็นจุดหนึ่งดาวอยู่นั้นนี่อ๋อสวยงามมาก นี่ มาเบิ่งว่าน้องบอมสิใส่อย่างแดง <coughs> อันนี้คือเครื่องปรุงเนาะจะมีน้ำตาลแล้วก็มากนาวแล้วก็เกี๊ยวหัวผักเกี๊ยวมะเผ็ดนี่เนาะเครื่องปรุงมัน
เอามาเสิร์ฟจังซี่เลยจะง่าย
คนใดให้เอาอันเดอร์เซอร์เอาเซอร์ไหม
อ่า แล้ว อ่ะ เอาเกลือไปนัว
นี่ เราจะเอาเกลือเป็นนัวใส่ก่อน
อ่าหายืดยืดสองจองให้ค่อยแด่
ว่าแล้วมันบ่ตาย
นี่โอ้ฮ้อน
จองมา
แม่นแล้ว หน้าเลื่อมบ่เลื่อมบ่วะหน้าด้านอีก
หน้าหน้าด้าน
<laughs> หน้าด้านอีก
หน้าด้านซื่อๆบ่แม่นหน้าเหลือบ เอาเกลือใส่
เกลือก็สิใส่ประมาณนี้เนาะโอ้แห้งติบ่
บึ้งน้ำเนาะน้ำซุปนี่ปา อันนี้สูตรของน้องบอมกับน้องยูเนาะทุกคนเพราะว่า
น้องอยู่ยังบ่มีส่วนร่วมซ้ำ
เอื้อย อ่าเอื้อยไปก็เลยว่าบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้กินเนาะก็เลยว่าอือหือถามแม่ซะแม่ว่าเอานั่นเอานี่เซอร์เอ็ดแกงค่ะบอกก็จัดการซะ
เอ็ดคือแกงแต่ว่าต้ม
แล้วก็เอ็ดมาจนจนมาฮอดทุกมื้อนี้เนาะก็แซ่บอันนั้น อันนี้ก็ผงชูรสอืม เอาผงชูรส
ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ
ใส่จนเต็มบ่วง <laughs> บ่ใส่เยอะแต่ใส่เต็มบ่วง
ยังนี่จางอีกเด้อนี่
จ้า
ช่วงนี้น้ำน้ำอยู่บ้านเขาจางเองเนาะ <laughs> ใส่เดี๋ยวไปก็แบบบ่ฮู้รสชาติ
นี่เอาใส่ขิงคือแล้วก็หัวซีไข่ใส่เลยเนาะแล้วก็เอาเกลือเป็นนัวใส่นี่ก็ตัวอย่างก็คือตัวไก่นี่แหละ
นี่คือสิ่งสำคัญ
อันที่สำคัญ
นี่คือสิ่งสำคัญ มีดเอื้อยไปใส่แล้ว เอามีดอันนี้ก็ได้วะ เอาสิแยกชิ้นส่วนเนาะ
แยกขาแยกหัวแยกก้น
เอ็ดต้มสิเลยเนาะ
อืมกระตุ้นแบบนี้แล้วก็ตัดได้เถาะเพื่ออยากกินนำกันดิสั่นคนนึงก็เอาไว้แล้วก็มืดแล้ว
โอ้ย อู้เนาะเทได้เนี่ยตัดเทได้เนาะ เอาใส่กับกับอันมักอันนั้นเนี่ย
มากดิ
ใส่กับกับอันบ่แม่นมากข้าวเปียก แม่ครัวมืออาชีพนะเนี่ยมันได้
จ้อยเพิ่นว่าขัวไก่จะว่าเป็นชั่วโมงนึงเอ้ย
คนไก่คนบวนหลายบ่สงสัยเพิ่นบ่อยากให้กิน กว่าจะเป็นชั่วโมงหนึง ธรรมดาขัวไก่บ่ได้ยากก็ ลูบๆๆๆๆๆแล้วก็ออกไปหมด
ก้นมันอยู่ว่าโอ้
เอาออกแล้ว
สะอาดอยู่บ่เนาะ
โอ้ล้างน้ำจะไป
งานนี้จะกินรอดไหมเนี่ย
น้องบอก
น้ำซุป น้ำซุปไก่ต้องเอาขี้ไก่สักหน่อยหนึ่งผัดว่าอีก <laughs> ถ้าน้องบอมขวดนี่บ่มั่นใจเต็มร้อยเนาะทุกคน
เอ้ยเมื่อวานมื้อซืนก็กินไก่น้ำน้องบอมเมื่อก่อนตึงก็กินไก่น้ำน้องบอม
เอ้าบ่มีผู้ครัวผู้ดึกกะขาเวียก บ่ไม่มีผู้ครัวน้องบอมรับภาระนึ่งข้าวแต่งกิน แล้วก็น้องบอมจัดการ ตอนนี้ก็สิเอาไปใส่หม้อเนาะ จัดการ
ชิว
ลง โอ
ยิ้ ว
น้ำซุปครั้งนี้อร่อยน่าดูนะ ไก่เป็นตัวเลยปกติก็จะมีแต่ก้นหัว
พอไก่ ไก่ไก่ขี้ขโมย
ว่าปกติก็จะมีแต่ก้นหัว
อืม
ปีก <laughs> อันนี้ทั้งโตเลย
ทั้งตัวเลยโอ้ยลืมเอาเล็บออกเลยมั้งตีนมันนะ
ว้าวได้ <laughs> เอาเกือบ
เอาหยอกเนาะ
คนๆในการเฮ็ดน้ำซุปของเราก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน ก็บ่ฮู้ว่าทุกคนสิเฮ็ดแบบนี้บ่
ซีมก่อน โอ้โหมันยังไม่
อืมสิหั่นซีมนะคะ แต่เอาอันนั้นลง
บอกหยอก
บ่ฮู้ว่าทุกคนสิเฮ็ดแบบนี้บ่เนาะ เพราะว่าน้องบอมน้องยูก็เฮ็ดแบบนี้เนาะ เฮ็ดแบบนี้กินทุกเทื่อเนาะ อันนี้ก็คือ
อยู่ตลาดเพิ่นก็สิเฮ็ดต่างกว่านี้
แม่นอยู่ตลาดก็สิเฮ็ดต่างกว่านี้ อันนี้คือน้ำซุปของน้องบอมน้องยูเฮ็ดมาโดยเฉพาะของบอมกับยูเนาะ สูตรมัวซัว <laughs> อืม
โอ้เขาเก็บหอมซื้อได้บ่
อุ้ยบ่เชื่อ ตอนเสิร์ฟแล้วมันเสิร์ฟโหยเอา
เออคือซื้อถ้วยตอนหวยฮะ
นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาเบิ่งทาอีกฟุตเนาะ แล้วเราก็สิมาลวกข้าวเปียก
รวมไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปผือตอนที่สุกเลย
แม่น นี่เนาะ ก่อนเรามาโลทาหม้อเราก็
ดมมึงลูกคิวบ่
หือ คือสิไปดม <laughs> ตอนเรามาโลทาหม้อเราก็ตำนี่เนาะ
พ่อบอกหรือว่าลายโพด
ตำอ่า เขาเอิ้นว่าอันนี้ก็อันนี้
พริกไทย
พริกไทยค่ะ
พริกไทยดำแม่นบ่
พริกไทยดำ แม่นเอ่ย
เฮ้ย
แม่นเอ่ย
เออแม่นวะ
อืม บ่แม่นบ่แม่น
พ่อว่าใส่ลายโพดวันนี้
บ่แม่นพริก พริกไทยดำสปอยหนังนะ <laughs>
พอละอันลายโพดวันนี้
พอแล้ว ตำแล้วดมมึงเลยเด้อ
เมื่อกี้ตอนน้องอยู่ดมมาเพชร
มันได้ทางอายทางน้องเลยพากันดม
ดมมันดูดมแฮง มันก็บ่คิวนะ <laughs> โอ้หน้าเลื่อมเนาะอุ้ยบ่แม่นหน้าด้านเนาะ
ทำการล้างก๋วยเตี๋ยวก่อน เพราะว่ามันมีแป้งหลาย มีอยู่ประมาณพอดูบ่สองโลเนาะ
โล โล
โลปลายและโลแปดเนาะ เฮาเฮาอีตำกินแล้วเนาะ
แม่น
ที่กินทั้งหมดห้าคน
ตอนนี้พ่อกับแม่กะค่ำเติบแล้วเนาะพ่อกับแม่ก็ยังบ่ทันมานี่ว่าปึ๊บมาปั๊บพ่อแม่เพิ่นไปเกี่ยวข้าวเนาะ
เพิ่นไปเกี่ยวข้าวมา
เพิ่นไปเกี่ยวข้าวแล้วก็มื้ออื่นเกี่ยวอีกมื้อนี้เกี่ยวน้อยหนึ่งเกี่ยวแหกแหกหมาน มีแต่สองคนเพิ่นไปเกี่ยว เราก็เลยอาสามาแต่งกินรอ
ที่ค้าตัวน้อย
อ้าวว่าแล้วนะ มันบ่มีเด้กะค่าตัวน้อย
ตาย
เห็นไหมทุกคน
หั่นแหละ
ค่าครูของแม่ค่ามือนั่นดิ
แม่ อีบอมจับเอาบ่แม่นเฮา อีบอมเป็นคน
ตัวน้อย
ตุบ
ค้า
เสียหัว
ตุบตุบตุบ
อีบอมมันเอาเป็นคนเอา
ตัวเยอะก็
ตัวน้อยสิเดือปัน
เห็นไหม โดน
อู้ตัวบักอีเยอะ
โดนเห็นไหม
ปันกูบ่เห็นเด้
ไม่กินใช่ไหมแม่ไม่กินใช่ไหม
อ้าว นี่พ่อพ่อใจดีชน <laughs> แม่ยืนดึงนิดหน่อยแม่บอกว่าให้เอาตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆว่าตัวน้อยมันจ้อย
พ่อใจดีส่วนแม่ โดนดุนิด แม่แม่จมบ่แม่จม
มันมันอันนั้น
แม่บ่ได้จมเด้อแม่จมบอกว่าเอาตัวน้อยโพด
<laughs> มันอันนั้นน่ะมันตัวใหญ่หันมันย่านมันไข่น่ะเพราะว่ามัน
ใครกระจ้ามัน
คนฟูฟูคนฟูฟูมากินเขาเห็นตัวนี้คนรีบๆมาจับ
อืม ใคร แม่โตใครอยู่เฮือนลุงทองโตหอนสีแดงหั่น อันใครอยู่เฮือนลุงทองหั่นล่ะ
บ่หู
แบบ อันเลี้ยงลูกบ่ได้
เอาก็เลยจับตัวนี้ซะคนมันพูดรีบๆบัดสุดท้ายล่ะอันนั้น คนอันคนหัวหกบัวลายโพด
คน คนบวชจนสิตาย
เอาตัวน้อยน่ะก็เป็นนั่นแหละ
โอ้ยไม่เห็นเพิ่น
ว้าวทุกคนนี่
ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้เนาะ ให้พ่อพ่อกับแม่ซีมไปแล้วนะ
เพื่อพูดว่าพูดว่าอยู่
เขาหยิบบอกให้เขาซีมน้ำเขาหยิบตอนไปแล้ว <laughs> นี่ที่สำคัญอันนี้เป็นครั้งแรกเนาะที่เขาจะ
บ่ได้สำคัญอันนี้นะ
เนาะบอกอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราที่เราเอาอันลูกซีนใส่
มันเหลือมันเหลือ มันเหลือต่ำแล้วเอามาซื้อ เอาใส่อีกอันนี้ก็ได้ โอ้คือบ่
จะลองเอาใส่บ้างเนาะ
บอบคือบ่ใส่อีหึงเพิ่นเลยมาซะคืออีหึงตาเพิ่น
อ่า <laughs> ยังบ่ทันฟดต้องไปซีมอีก
สงสัยอาจจะอร่อยน่าดู
สงสัยจะหิวข้าวแล้ว
มาโทรศัพท์สู้นะ
ตอนนี้เราได้ลวกแล้วเนาะ
เว้าเนาะ
อืมเราลวกเส้นไปแล้ว
ทุกคนอาจจะสงสัยเนาะเป็นอย่างครอบครัวเราจึงบ่กินขนอเพราะว่าแม่ก็เป็นแบบปลาดงคอเนาะแม่เนาะ แม่นบ่ <laughs> แม่นแหละเจ็บหัว
ไว้ โอ้เมียน มักปวดหัวเข่า
มักเจ็บหัวเข่า
เขาบ่ได้เอิ้นว่าปะดงคอ
เวลากิน กินนั่นขนอแล้วหัวเข่าจะปวด
ผงสุเออกินอัน
ผงชูรสเขาเอิ้นนะ
ขนมฟังเอาไว้
บ่ทันทุก
มันแข็งเด้มันแข็งก็ตัว
คือนานไปเนาะ
ผงชูรสกับแป้งนัว
อืม
อืม
มันใส่ตู้เย็นแล้วมันแข็งแล้วมันนานสุก
รส รส
เพิ่นผู้เอาเอ็ดให้เพิ่นผู้กินไว้ก่อน หานี่กินตำล่างก็ได้นะกินตำล่างกินไล่บ่แม่นเด้อเนาะ
นะ
ตอนนี้ตักใส่ถ้วยนะ
เอาแม่แม่เอาไปแม่
บอสตักน้ำซุปเองไหมเสิร์ฟเอ
แม่ให้นำไปกินนะ
เออเอเสิร์ฟน้ำซุปก็ไหมน้ำซุปน้ำซุปเสิร์ฟ
บ่แม่บ่กินน่ะ
มา
น้ำซุปไหม นะ
จอง
มาดูเราจะใส่น้ำซุปแล้ว
เอาอันนี้ซื้อหมดเลยบ่
โอ้ยบ่ซื้อหมดจ้ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสื้อมืดมันบ่ทันใส่น้ำซุปก่อน
น่าลืมนับเนาะว่าได้พูดจากตอนเอาพูดละสองตอนกันซะนี่แหละ
มันได้ อันนี้เราก็ใส่น้ำซุปไปแล้ว ป่านว่าบ่เบิ่งเลยตักเขาจะบ่เห็นหดหม้อตุบ เอาเอาซีนให้เพิ่นแหน่คือว่าเห็นแต่กระดูก
อืมกำลังนี่แหละ
ผู้ทำอิฐเขาก็เรียกว่าแหกม่านก็ได้บอม
อ้าว
น้องบอมนี่ผู้ทำอิฐต้องได้ต้องได้กระดูกก่อนได้น้องบอม
อืมกระซีนแหละนะนี่นี่เห็นบอกอันนี้มันซีนที่น้องบอมจองมืดละเนี่ยได้
อืมซีนซีน เห็นได้
<laughs> อ่ะพอละบัดนี้นะ
เอาเอาไปเพิ่นก่อนเอาไปให้เพิ่นปรุงก่อนไป
น้อย
เดี๋ยวทุกคนว้ายขน
บ่เอามึงติ
อืมบ่เอาฮะ
พอ
เอาหน่อยนึงก็ได้
อันนี้ก็ของน้องยูเนาะ
เอาแม่ <laughs> แม่ หักแม่เพิ่นว่านะ อันนี้จะเป็นเจียวผักบัวเนาะ อืม คนอื่นเกือบบริซื้อเลย อันนี้ก็มะเผ็ดเจียว โอ้มันเผ็ดบอกเผ็ดนี่
เผ็ดเผ็ดเนาะ
เอาสำนี้ก่อนโอ้คนบลงตายคักคนบลง <laughs> มันมันก็น้อยนะ
อ่ะ
อันนี้ก็พริกไทยดำ อืมใส่ก่อน
บูดละดมมึงดู
อืมเมดมเฮาดิดู อันนี้ก็น้ำปลา
ตาเด้อ
เฮาซอบอันอันเอ็ดแล้วแล้วเพิ่นมาปรุงเอาเนาะ อืมอันนี้ก็มักนาว มักนาวเสื้อ อืม
เอ้ยไรมึงเอา
อีพอจนดังจุดๆแซ่บบ่พอแม่ แซ่บบ่
พอกินลิ้น
อืม พอก่อน เอาพอยื้อเอาอันนั้นให้เฮาสิแม่สองอย่างสิพอ อันนี้ก็น้ำน้ำมักเล่น
ซอส
ซอส
ถ้วย
น้ำส้มแต่อยากมา
ถ้วยหนึ่งเก้าพันเด้อ
อืมเอาเด้อไอพี
อืม
จ่ายมาเด้อเจ้านะ
ติดหนี้ได้บ่
นี่ก็น้ำมิกกี้
แรงไป
ติดนี้มีการติดนี้อีกจะไปกินห้านเขาเจ้าเจ้าก็ติดนี้
ติดหนี้
ปา
ล้างถ้วย
นี่ ปา จะล้างถ้วยเด้อ คันว่าติดนี้ คนเข้าไป มันบ่เห็นฮอดอันเลยเลย สีใสมากไม่มีผักมีแต่ตอน
แต่น้ำซอสน้อยผมกิน
มีแต่ตอนล้วนๆมึงเงียงซื้อของไอพี เงียงซื้อของไอพีอันนี้คือของไอพีเนาะมามามาใส่กับของน้องยูสีจางมากเลย
เชี่ย ของน้องชู
บ่มีสีนัวเลยมึงสีมึงน้ำมึงก็ดู บางทีมันจางมันแต่มันแซ่บ
เป็นไง
บอกเลยเค็ม
อร่อย
<laughs> มันเค็ม
เค็ม
มันบ่เผ็ดนะเนาะเราต้องการใส่มะเผ็ดเอเอหน่อยนึงก่อน
ย่อยให้ใจ
ไอ้จอยนี่อยากนะจอยเป็นผู้สุดท้ายเพิ่นว่าว้าย ให้ตายเขา ไม่ได้แหละไม่ได้การ จอยเขียวมาจอยเอ้ยท่าอยู่เอ้ยว่าแหละยังขาดผู้เดินไปคนหนึ่ง
บ่เฮ็ดแจ่วให้แม่แหน่
จะเป้าลูกป้าหมาเลย จะเนื้อเด็กอะ
อันนี้
ได้หัวอีก
แซ่บทุกคน
พักเลยเด้อ
อันนี้ก็ลูกซีน
เหมือน
ลูกซีนลูกซีนปลาเว้า
ที่เดียวว่า อันนั้นบ่
ปลาเว้า
อืม
อืม เดี๋ยวเราก็สิตั้งกล้องกินน้ำกันดีๆเนาะกินน้ำกันโอ้เพิ่นจะตด
บริโตด
เอาไอ้ตดว่าเออ
ตีนี่นะนี่ ตูดนี่นะ
คิดว่าเดี๋ยวตดหวยออกละงงเนี่ย
อันนี้ของน้องบอมมัน
น้อยเนาะ
บุญนะสดนะ
บอม
ของน้องบอม
เสียใจมากเลย
บอมนำ
โอ้ของเธอมาเฮ็ดโทรไลน์บดบ่ บ่ได้ปะ
กินบ่ได้ดอกหมู
มันแค้นนะ
เลยว่าโอเค
อ่ะจับที่บัดนี้
อืม
นมไหมบอม
มาบัดนี้ไอพีซีซีของไอพี
พูดเหมือนกิน
บุดบ่
อ่าบูดบ่บอม
บุดแล้ว ไม่ได้กิน
ดม ดมเสียงแหงไหม
ซีมึงด้วยไอพี
กันใจสิตาย
ของเจ้านะ ซีมึงดูของเจ้านะเป็นยังไงแซ่บอยู่อ่ะ
มาแล้ว
เริ่มตาเนี่ยบ่เห็นกินกิน
เต็มแล้ว
กายซีมแล้วกินกินติบ่ ฮ่าฮ่ามึงแต่ละคนแซ่บบ่อีพ่อจะแกเสื้อกินเรื่องอีแม่นี่เพิ่นบ่มักกินเส้นปานใดเนาะ คันกินมากินน้ำเฮาได้แม่ อ้าวเป็นจังได๋ไอพีคือว่าปรุงหลายเทื่อแท้
จางหน่อยหนึงไม่ได้ใส่น้ำปลาเลย
จางหน่อยหนึง
น้องอยู่ก็ไม่ตำแจ่วให้คุณแม่ด้วยใช่แต่
อันนี้ มัก
มันได้
น้องบอมทำ
มักเผ็ดเนาะ พี่สายชอบเผ็ด
มักเผ็ด
ส้มๆโดด
ใส่อีก
ใส่อีก
แม่นเดือดตะเกาะ
ใส่เยอะๆอืม
บัดนี้เรียบร้อยบัดนี้
แม่ลองชิมพ่อบ้างแม่แม่
บัดนี้ก็
แม่เอาบ่แจ่วเฮาสิไปตามเพิ่น
บัดนี้ก็โอ้
เอา
บ่มักมันฉิวเครื่องปรุงสิเสื้อหลายแนว
ลาย อืมสุดยอดบัดนี้
อืมเป็นจังได๋
จุ่มอ่ะ
แซ่บอีหลีเลยบัดนี้
คุณเสียอะไรนะ
กินเส้นลูกกินเส้นโซ่ก็ดู
กินชิ้นก่อน
เอ้ยอยากกินนะลูกชิ้นหั่นน่ะว้าว
อืม
มาเอา มิกกี้มาให้เลย เอาเอาแคนแคน
แค้นแค้นแค้นตายแล้วบัดนี้ตายคัก
แคนเตาะพัว
เดี๋ยวชิมเส้น
เมียกูแค่เนี่ยไปอัดซะเลย
อืม แซ่บ
คาไก่คาไก่น้อยให้เมีย ไอ้สับ
สุดยอดเลย
มาพริก
แป้ง
เป็นจังเด้อเป็นจังเด้อเฮาอันเฮากับอีบอมเอ็ดน้ำซุปนี่แซ่บอยู่อ่ะ
คือซอสซอส
แซ่บอยู่แต่
แซ่บ
แซ่บอยู่อีกมีอยู่อีกแล้ว
แซ่บอยู่ มีอยู่อีกได้
แต่บ่หอมเด้อไปทายหอม
อืม มื้อหน้าเนาะแก้ตัวใหม่แม่นมื้อหน้าคือไอพีเฮ็ด
ไม่น่าเราเคยพีเอสเบิ่ง
เอาจุ่มเนี่ย
จามพุ่นน่ะ
กินกันนะใช่ไหมครับก็ กินน้ำก่อนนะ
พอดีเฮามักนี่
กูไม่ได้ผิดนะ
เอามาเผ็ด
ว่าน
นะ คนใจแห้งเบา
ว่าน ลุงจ้อย ถ้าประกันเพราะเอาเข้าไปหูรถเขาเป็นโรคไปว่านตายแค่สองคนเลยนะ
เอาไอพีส้มของไอพี
ไม่สนใจ
ตัวที่กินแล้วเขาเขาเป็นโรคเบาหวานละ
โลกเดี๋ยวพ่อกูไม่ได้สนใจ
กูมักแบบ
ไม่ได้ไม่ได้ซ้ำเขาพอดี
ก็สิกินกับเนบกระดูกออกก่อน
กูปลูกใหม่จางอืมแซ่บ แต่ซื้อมามันยังเฮกกูปรุง
เนาะ
อ๋อทุก คนหลังจากที่กินเนาะกินโดนเติบแล้วอีพ่อกับอีแม่ก็แยกย้ายคนละทางส่วนน้องบอมกับน้องยูยังโตเนาะตอนนี้น้องยูขอคำตนตู่ก่อนเนาะย้อย
ของน้องยูหันบุมืดเนาะน้องบอมก็เลยช่วย
<laughs> มีการว่า เอ้ยเบาบาปนี่
เอ้า
อันนี้คือของน้องยูเนาะทุกคนนี่ยังบักไกลหลายเนาะ <laughs> แต่ว่า อ่า แต่ว่าแต่ว่าน้องยูว่าน้องยูรับประกันว่ากินหมดเนาะส่วนน้องบอมหันกินหมดแล้วเนาะแซ่บบ่น้องบอม
อันนี้เอาของน้องยูมากิน เพราะว่ากินกินบ่อิ่ม
แม่นตอนนี้ก็ แซ่บแหงเนาะทุกคนอายอายว่าน้องบอมน้องยูกินบ่หมดเพิ่นว่าโอ้ยเสื้อตายเลยกินหมดโอ้เพิ่นตาตะลึงตอนนี้เนาะ <laughs> ตาตาเฮาตอนนี้ก็ตาเทิบแล้วเนาะ
ตาตี
<laughs> ส่วนเพิ่นอันตาตะลึงตาเฮาก็ตาเทิบแล้วตอนนี้ โอ้บอกเลยว่าอร่อยจริงๆ
ตัวเล็กๆแต่กินเยอะมากอืม
โอเคเนาะทุกคน คลิปนี้น้องยูกับน้องบอมก็กินหมดเนาะนี่อืมน้ำมันก็บ่เหลือเนาะนี่เอ้าแซะแซะแซะ
อืมเอาเอาเอากล้องเงี้ยงเอาเอา
เอาเอา <laughs> คลิปนี้ก็จะประมาณเท่านี้เนาะนี่เนาะทุกคนในการเฮ็ดอ่ะซุปน้ำซุปขโมยไก่พ่อ แต่พ่อ
แต่พ่อไม่ด่าแต่พ่อไม่ไม่ไม่ว่าแต่
ใจดี ไม่บ่นเขาเอิ้นว่าไม่ไม่ด่าบอมบอมเขาเอิ้นว่าไม่บ่นแต่แม่
ไม่เออ ไม่บ่นแต่แม่บ่น
แต่แม่บ่นนิดนึงว่าจับตัวน้อยจัง <laughs> วันหลังเราต้องเอาตัวใหญ่ๆนะคะทุกคน อืม
เอาไก่ฟู่เลย
เออไก่แม่ก็ได้ ไก่แม่มันมันกว่า
เดี๋ยวสิขอตัวไป
แม่นเดี๋ยวขอตัวลาทุกคนไปก่อนเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็
จิ จิไปหอบฟืหอบฟืน
แม่นกินอิ่มคักอิ่มแน่เนาะกะแซ่บเนาะนี่ก็เอาสามารถไปนำเฮ็ดได้เนาะ <laughs> บอกสูตรเขาอีก <laughs> แต่อยากหัวสูตรตัวเอง
แซ่บได้แซ่บ
แม่นคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะใครมากก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบอมน้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเดี๋ยววิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเนาะ
หลายๆคนเนาะเพิ่น
อุ้ยตาย
<laughs> หลายๆคนเนาะเพิ่นถามมาว่าเอ้าทำไมไม่ใส่ถั่วงอกใส่ผักอะไรบ้างอ่าแบบมันมันเครื่องปรุงบ่บ่ครบแต่ว่ามันก็แซ่บเนาะพวกเราไปกินอยู่ห้านก็แบบ
แม่น เขาก็เลยว่าได้เครื่องสำนีมาแต่ว่าแซ่บสุดเลยเนาะลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย